สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับแถลงข่าวจับโจรโจรรองเท้าแตะชิงทรัพย์ร้านทองที่ตลาดหนองแคนครับ พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคราผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมแถลงข่าวติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองเฮงดีเยาวราชตลาดหนองแคนอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ทางพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคราผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พันตำรวจเอกศิรศักดิ์เยื้อนสงวนชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับพันตำรวจเอกภูมิวิทย์เวชกามารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงพันตำรวจเอกเนติวัฒน์จันทราผู้กำกับการสภ.ร้อยเอ็ดนะครับได้ร่วมกันแถลงข่าวนะครับการจับกุมตัวหลัง จับกุมตัวนะครับ หลังจากก่อเหตุเมื่อวันที่เมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาหลบหนีไปเขตจังหวัดนครราชสีมาจากการสืบสวนติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุชื่อนายธีรพัฒน์อายุ สิบเก้า ปีชาวอำเภอจตุพักษ์ พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับจึงเข้าจับกุมตามหมายจับของศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนำมาแถลงข่าวทำแผนประทุษกรรมต่อเหตุการรับสารภาพเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
กี่คืน ตกใจกลัวมาก
เดี๋ยวถ้าออกมาก็ขอให้เป็นคนดีนะครับ
จิตตก ใช่
อย่าเพิ่งทำอีก
อย่าทำอีกนะลูก รู้ไหม
ไม่คุ้มหรอก
แค่นี้ค่ะ
ครับ
ไปยังสภต่างๆนะครับ ให้ประชาสัมพันธ์ไปยังร้านทองร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านที่ล่อแหลมต่อการก่อเหตุชิงทรัพย์พวกนี้ เราจะมีการเพิ่มความเข้มในการประชาสัมพันธ์ โดยการติดกล้องวงจรปิดการ ประตูออโต้
ที่จังหวัดลพบุรีครับทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลบริจาคโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลในสถานการณ์โควิดครับ พลตรีทวนชัยณัฐนราผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่นำกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่ค่ายภูมิพลที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เข้าข่ายเป็นผู้มีความเสี่ยงเรื่องติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับประกอบด้วยกองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จำนวน ยี่สิบห้า นายกองพันบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่จำนวน ห้าสิบ นาย โรงเรียนทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จำนวน ยี่สิบห้า นายรวม หนึ่งร้อย นายครับเข้าร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการทบบริจาคโลหิตเพื่อชาติซึ่งอยู่ในภาวะขาดแคลนโลหิตสำรองไม่เพียงพอต่อการนำไปใช้ในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยครับในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เก้า ณ สโมสรนายทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพล ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาลจากสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สองจังหวัดลพบุรี และทีมแพทย์หมอทหารจากหน่วยตรวจโรคศูนย์การทหารปืนใหญ่ มาคอยอำนวยความสะดวกในการตรวจคัดกรองกำลังพลที่เดินทางมาบริจาคโลหิตในครั้งนี้ครับ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการคัดกรองและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานที่รับบริจาคอย่างเคร่งครัด ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ โดยมีการตรวจคัดกรองซักประวัติผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิต มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย พร้อมกำหนดการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลที่มารอบริจาคโลหิตครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริจาคโลหิตทุกคน ตลอดจนเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการถ่ายทอดโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ทางโลหิตอีกด้วยครับ ที่จังหวัดเชียงรายครับทหารผาเมืองรวบ สิบห้า เมียนมาข้ามแดนจะไปทำงานกรุงเทพครับ เมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด เมษายนกองกำลังทหารควบคุมที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองภายใต้การอำนวยการของพันเอกสำริดฉัตรวัฒนาสกุลครับ ผู้บังคับชุดเฉพาะกิจทหารม้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามนะครับก็ได้เดินทางลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบจนกระทั่งถึงบ้านสันผักฮี่ครับหมู่ที่สามตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็ได้กับพบกับกลุ่มคน ผู้ต้องหานะครับกลุ่มใหญ่ได้เดินทางผ่านบริเวณดังกล่าวทางเจ้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าตรวจค้นโดยพบว่ากลุ่มดังกล่าวมีจำนวนสิบห้าคนเป็นชายหกคนหญิงเก้าคนอายุระหว่างสิบเก้าปีถึงสามสิบแปดปีโดยเดินทางมาจาก รัฐคะฉินและรัฐฉานประเทศเมียนมา จากการสอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ลักลอบข้ามแดนมาเพื่อจะไปทำงานที่กรุงเทพโดยมีนายหน้าพาข้ามพรมแดนมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเมื่อมาถึงแล้วจะมีคนมารับครับเพื่อไปส่งถึงกรุงเทพแต่ก็มาถูกเจ้าที่ตรวจพบเสียก่อนหลังจากการทำการสอบสวนแล้วทางเจ้าที่ได้ประสานเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สายฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าทำการจับกุมและควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ มาดูที่พระนึกว่าโยมเด็ดมะม่วงเข้าไปดูใกล้ๆพบว่าผูกคอตายครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนร้อยตำรวจเอกจตุพรสอนวิทย์ครับรองสารวัตรสอบสวนสภ.สามโคกจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุคนผูกคอเสียชีวิตบริเวณหลังวัดสามโคกหมู่ที่สองตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมเจ้าที่ชุดสืบสวนและแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอาสาสมัครมูลนิธิปริกตึงนะครับในที่เกิดเหตุบนต้นมะม่วงซึ่งปลูกอยู่บริเวณหลังวัดเยื้องกับเมรุเผาศพติดกับเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของชาวบ้าน บนต้นมะม่วงพบร่างของนายมนูดอกงาม อายุ ห้าสิบห้า ปีครับ ชาวจังหวัดปทุมธานี สภาพศพนั่งอยู่บนกิ่งมะม่วง ลักษณะก้มหน้าคล้ายคนนั่งเก็บมะม่วง โดยที่คอมีเชือกผ้าสีน้ำเงินผูกกับกิ่งมะม่วงด้านบน จากนั้นเจ้าที่จึงได้ให้อาสาสมัครกู้ภัยมูลที่นั้นปีนขึ้นไปปลดเชือกและนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาให้แพทย์ชันสูตร เบื้องต้นจากการชันสูตรพลิกศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้ และไม่มีการไม่มีบาดแผลตามร่างกาย คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ จากการขาดอากาศหายใจด้วยการผูกคอต้นนั่นเอง โดยมีนางสุนีเกตบำรุงอายุ ห้าสิบห้า ปี ภรรยาผู้ตาย พร้อมกับลูกสาวและญาติมายืนดูในที่เกิดเหตุ โดยทุกคนไม่ติดใจในการเสียชีวิต แพทย์และเจ้าที่ตำรวจจึงได้มอบศพให้ญาตินั้นรับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปครับ
และนี่ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ